บริษัทนี้ยุงเยอะจริงๆเลยเดี๋ยวฉันก็จับกินให้หมดหรอก <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน boost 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 energy energy ฟังทางนี้ค่ะเดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะมีการทำ โอ ที กันใครอยากจะมาบ้างยกมือขึ้นแล้ว
จะทำโอทีอีกแล้วเหรอ
ฉันมาค่ะ
เลิศเลิศที่สุดยายนัตตี้นี่ทุกคนดูยายนัตตี้ไว้นะคะนี่คือตัวอย่างที่ดีของบริษัทของพวกเราค่ะ
เอ้ยแต่ฉันลืมไปอะค่ะว่าวันเสาร์เนี่ยฉันติดธุระก็เลยต้องลาค่ะงั้นค่า โอ ที สองร้อยใช่ไหมคะหักกับค่าลาหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าสิบที่เหลือก็โอนเข้าบัญชีฉันได้เลยค่ะ
นี่ยายนัตตี้นี่แกคิดจะมาเล่นเหลี่ยมกับฉันเหรอเดี๋ยวฉันก็ไล่แกออกหรอก
คิดว่าฉันจะกลัวเลยไงฉันจะตัวอยู่แล้วฉันยังไม่กลัวเลยก็อีแค่ลาออกอะไม่สนจ้ะ
คุณอาร์ตี้คะ คุณอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ เพราะคุณกำลังจะตุยค่ะ
ขำไปเถอะจ้ะเดี๋ยวถ้าท่านประธานมาแกจะขำไม่ออก
เกิดอะไรขึ้น
ท่านผู้จัดการมาก็ดีเลยค่ะก็ยายนัตตี้อะสิเขาไม่ยอมทำโอทีอะไล่นางออกเลยค่ะ
ดีมาก เธอปฏิเสธได้ดีมาก นี่ยายกิกี้ หลังจากนี้ฉันสั่งห้ามให้พนักงานทุกคนทำโอทีอีก เข้าใจมุ้ย แล้วเธอก็ตามฉันมา ไปปราบยุงให้ฉันหน่อย
ไปค่ะ
นี่ท่านประธานเป็นคนปกติเมื่อไหร่วะเนี่ย
อุ้ยฉันจะไม่รู้เหรอสงสัยเมาค้าง
หัวหน้าคะช่วงนี้หัวหน้าดูแปลกๆนะคะทำไมถึงคิดอยากจะช่วยนางล่ะคะปกติก็เห็นไม่ชอบพี่หน้านางนี่
จู่ๆนางก็ดูมั่นอกมั่นใจขนาดนั้นอะ ฉันว่าต้องมีสาเหตุอะไรแน่ๆเลย
หรือว่า นางไม่อยากทำงานแล้วคะหัวหน้า
นี่ นี่แกโง่ปะเนี่ย ฉันว่านะ เขาต้องเป็นลูกสาวท่านประธานแน่ๆเลยอะ
โอ้ my goodness พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ฉันต้องแย่แน่ๆเลยเล่นนางไปซะเยอะด้วย
นี่แกคุยกับใครอะ
คุยกับพระเจ้าค่ะ
โอ้ยปวดหลัง อย่าขยับอย่าขยับ ครอบครัวฉันเป็นหมอนวดทั้งตระกูล มา เดี๋ยวฉันนวดให้
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเธออย่ากล้าเอามือสกปรกของเธอเนี่ยมาแตะต้องตัวฉันนะ
นี่ เมื่อก่อนฉันมีตาหามีแววไหม แต่ตอนนี้ฉันกลับตัวกลับใจแล้ว หรือเอางี้ ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นผู้จัดการ ดีไหม
โอ๊ยผู้จัดการอะไรล่ะลูกน้องสักคนฉันยังไม่มีเลยจะเป็นได้ไง
มีสิ เดี๋ยวตอนเย็นมีผู้สัมภาษณ์มาใหม่ ฉันยกให้เขาเป็นผู้ช่วยเธอเลย
ท่านประธานครับทำไมต้องปกปิดตัวตนด้วยเหรอครับเนี่ย
พอดีว่า พ่อฉันมีลูกสาวอีกคนอ่ะฉันก็เลยอยากจับตาดูหน่อย
เชิญครับ
ดูเป็นผู้หญิงเอาการเอางานดีนะ
หัวหน้าคะ เราเริ่มเลยไหมคะ
อืมอ๋อได้สิ อืมนี่นายจบจากจุฬาเลยเหรอ
มีคำถามอะไรเนี่ยถามทีเดียวได้ปะ
งั้นนายเกิดราศีอะไรอ่ะ
มังกือ
งั้นรับเลย ฉันเองก็ราศีมังกรเหมือนกัน งั้นพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะ นี่เด็กใหม่ มาหาฉันตรงนี้หน่อย
ครับ
คือว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะมีธุระส่วนตัวที่ต้องทำ นายมีหน้าที่ห้ามให้ใครมารบกวนฉันเด็ดขาด เข้าใจไหม
เออครับ
ไปได้แล้ว
สวย บอสครับเมื่อไหร่เราจะเปิดเผยตัวตนกันจริงๆนะฮะผมเบื่อที่จะต้องปลอมตัวมาในออฟฟิศนี้แล้วอะ เออบอสครับส่องอะไรอยู่ฮะ
สงสัยเนี่ย เธอคงคิดยักยอกเงินบริษัทเราจริงๆ คงคิดการใหญ่แล้วสิ ฉันน่ะ คงประเมินนัตตี้ผิดไปอ่ะ ฉันต้องชิงตัดหน้าก่อนละ
บอสเหยียบตีนกู
เป็นไร
ไม่มีอะไรครับ
<coughs> หัวหน้าครับ ผมซื้อข้าวมาฝากครับ
นี่ นายรู้ได้ไงว่าฉันชอบกินข้าวมันไก่ทอดอ่ะ
เออคือว่า ผมเห็นหัวหน้าเนี่ยทำงานเหนื่อยมากเลยอ่ะ น่าจะหิวก็เลยซื้อข้าวมาฝาก
งั้นก็ดี ต่อไปเนี้ยเราสองคนจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีดีดีที่สุดในโลก เข้าใจไหม
ครับ
ทีนี้เธอก็คงเชื่อใจฉันแล้วล่ะสิ
นี่เด็กใหม่ อาทิตย์นี้ฉันจะไปเที่ยวกับครอบครัวเธอมาขับรถให้ฉันด้วย
นี่คุณจะบ้าเหรอ
ถ้าฉันจัดการนายไม่ได้ฉันจะใช้ตำแหน่งหัวหน้าของฉันจัดการนายนายคิดว่านายแบ็คใหญ่มากหรือไงฮะ ถ้านายไม่มาถือว่านายขาดงาน
นี่ เธอกล้าดียังไงอะเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยนอกจากขู่คนอื่นแล้วทำอย่างอื่นเป็นอีกไหมเธอนี่เหมือน พี เอ็ม สองจุดห้า เลยเนาะ
หมายความว่าไงคะ
ก็ไร้ค่ายังไม่พอยังเป็นมลพิษใส่คนอื่นอีกไง
เฮ้ย ฉันไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เธอเนี่ยเก่งนะเนี่ยขนาดหัวหน้ายังกล้าด่าขนาดนั้นเลย
ฉันไม่ได้ด่าซะหน่อยฉันก็แค่พูดความจริงแค่นั้นเอง
มั่นใจขนาดนั้นเลย หรือว่า เธอเป็นลูกสาวประธานจริงๆ
<laughs> ลูกประธานมั่นใจนี่ฉันจะบอกอะไรให้นะที่ฉันมั่นใจแบบเนี้ยเพราะว่าฉันกำลังจะตุยฉันป่วยระยะสุดท้ายแล้วฉันก็คิดได้ว่าทำไมฉันถึงไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ฉันอยากใช้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ฉันอยากทำแค่นั้นแหละ
ที่แท้เธอก็ป่วยตุยระยะสุดท้ายนี่เอง ฉันนี่มัน
หวายหัวหน้าคะแย่แล้วค่ะหัวหน้าเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
อะไร
เปิดดูข่าวล่าสุดเลยค่ะ
บริษัท เก้าเก้าหนึ่ง กรุ๊ป ออกแถลงการณ์แล้วว่าจะยกบริษัทให้กับลูกชายเพียงคนเดียวของเขา
ลูกชายเพียงคนเดียวงั้นเหรอ หน้อยนางนัตตี้ฉันจะฆ่าแก
อะไรเธอจะฆ่าใครอยากโดนหน่อยสักทีไหมล่ะ
นี่ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันคงให้เกียรติแกมากเกินไปสินะ ที่แท้ แกก็เป็นพนักงานกระจอกกระจอกคนหนึ่งนี่เอง
โอ้โห ฉันก็ว่าอยู่ว่าคนอย่างเธอนี่จะมาทำดีกับฉันทำไม
หลังจากเนี้ย ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
ห้ามใครแตะต้องตัวเธอ เพราะเขาเนี่ย เป็นของฉัน
นี่แกก็แค่พนักงานมาใหม่แกมายุ่งอะไรด้วย
งั้นเหรอ ยังดูคลิปไม่จบใช่ไหม ดูต่อดิ
ทายาทเพียงคนเดียวของบริษัท เก้าเก้าหนึ่ง กรุ๊ป คือคุณชายฟีฟ่า
ฮะ อย่าบอกนะว่า ว่าคุณคือประธานบริษัทอะ
ฉันไล่เธอออก
อุ้ยว้ายตายแล้วโดนไล่ออกอ่ะนี่เอากระจกดูไหมดูหน้าตัวเองดิหน้าตลกหน้าขำมากเลยอ่ะ
อีนัตตี้นี่แกตัดประสาทฉันใช่ไหมได้ฉันจะฆ่าแก
ว้ายอุ้ยอุ้ย
พระเจ้าค่ะช่วยด้วยค่ะ